เสียงระเบิดก็ดังเราก็ได้ยินนะครับทั้งสองฝั่งนะครับปราสาทตาควายนะครับแถว ช่องสงามแล้วก็มีการยิงสนับสนุนกันเครื่องบิน F-16 ก็บินผ่านตรงนี้แหละครับก็ผ่านอยู่ทีนี้ช่วงวันที่ 24 นั้นเรา มีมาตรการเดียวก็คือเราต้อง จำกัดพื้นที่ให้เสืออยู่แบบแคบๆนะครับเนื่องจากเสือนี่มีพลังค่อนข้างมาก ที่นี่เขาเรียกสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์นะครับอยู่ในพื้นที่ของเขตรักษาสัตว์ป่าห้วยสลานะครับของเรารับผิดชอบ 7,000 ไร่ นะครับชายแดนเนี่ยชายแดนของห้วยสลา สำนักงานเราอยู่ห่างชายแดน 9 ถึง 13 กิโล นะครับทีนี้เมื่อการสู้รบวันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับ ชายแดนไทยกัมพูชาเราก็เตรียมการ โดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายเสือไปที่ปลอดภัยนะครับเพราะสัตว์ป่าที่นี่เรามีอยู่หลักๆคือ3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกกลุ่มพ่อแม่พันธุ์ นะครับกลุ่มพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ กลุ่มสัตว์ป่าของกลางนะครับแล้วก็สัตว์ป่าแก้ไขปัญหานะครับสัตว์ป่าของกลางประเภทเสือโคร่งนี่แหละครับส่วนพ่อแม่พันธุ์นั้นเป็นพวกเก้งกวางโลงละมั่ง สัตว์ปีกพวกไก่ฟ้าพญาลอนกยูงพวกนี้นะครับ ส่วนสัตว์แก้ไขปัญหาก็เป็นพวกลิงแสมลิงกังนะครับที่อยู่ในพื้นที่เราตอนนี้เราดูแลประมาณ700ตัวนะครับประมาณ3กลุ่มนี่แหละครับ ทีนี้ปัญหาเรื่องของการ ชายแดนที่มีการสู้รบกันนะครับเนื่องจากตรงนี้มันอยู่ใกล้ชายแดนนะครับเราทางกรมอุทยานได้สั่งให้เราเตรียมการเคลื่อนย้ายเสือเนื่องจากเกรงว่าเสือเนี่ยอาจจะ ไม่กระทบกับกระสุนปืนใหญ่ที่ตกมาใกล้เคียงหรือยังไง เราต้องเคลื่อนย้ายก่อนที่จะเกิดเหตุเกิดหลุดไปข้างนอกประชาชน อาจจะตื่นตกใจได้นะครับเรื่องของเสือโคร่ง เพราะเสือโคร่งมี15ตัวเสือดาว1ตัวเป็น16ตัวนะครับเราก็เตรียมการเคลื่อนย้ายและผู้บังคับบัญชาก็เตรียมทุกอย่างนะครับเรื่องของสัตวแพทย์เรื่องของกรงเรื่องของรถยานพาหนะต่างๆกำลังคนเราจะเคลื่อนย้ายภายใน1วัน16ตัวทีเดียวปกติเราเคลื่อนย้ายเสือนี่มันต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยครับเพราะเสือหนึ่งของเรานี่อายุมาก ต่ำสุด13ปีมากสุด17ถึง18ปีนะครับเสือที่นี่ การเคลื่อนย้ายเสือต้องวางยาสลบ วางยาซึมนะครับทีนี้มันจะกระทบเรื่องของการกระตุ้นเรื่องของ หัวใจของเสือด้วยนะครับสัตวแพทย์ต้องปกติเราเคลื่อนย้ายแบบใจเย็นนะครับค่อยๆทำ นะครับครึ่งชั่วโมงทำได้ตัวเดียว นะครับประมาณนั้นนะครับเป็นเรา16ตัวนี้ เสือทีมสัตวแพทย์ต้องใช้พอสมควรต้องแยกกันทำ นะครับแต่ว่าเราวางแผนมาแล้วครับแต่เราไม่เคยเคลื่อนย้ายแบบฉุกเฉินนะครับ200กิโลครับไปที่สวนสัตว์อุบลราชธานี ที่อุบลครับแล้วก็ทางนั้นเราประสานมาเรียกว่ามีทีมสัตวแพทย์ แล้วก็กรงคอกสัตว์ที่ จะขังนะครับแล้วก็รวมทั้งทีมที่เราต้องไปดูแลด้วยคนเลี้ยงต้องใกล้ชิดด้วยครับคนเลี้ยงเพราะว่าเสือจะคุ้นเคยกับคนเลี้ยง นะครับรวมทั้งอาหารเราต้องเตรียมไปด้วย ประมาณนั้นเราวางแผนหมดแล้วครับ รวมทั้งส่วนสนับสนุนต่างๆภาครัฐภาคเอกชนเขาก็เตรียมที่จะช่วยเราอยู่เหมือนกัน นะครับ การเคลื่อนย้ายเสือเนี่ยทางฝ่ายปกครองนะผมได้ไปคุยกับท่านนายอำเภอนะครับ หลักๆคือท่านนายอำเภอคูขันนะครับ รวมทั้งท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่รักที่9ที่อุบลนะครับ ก็ไม่อยากให้ทำเป็นอึกทึกมาก นะครับ กลัวตื่นตกใจมากไป นะครับเกี่ยวกับเสือเราต้องทำแบบ เงียบๆบ้างนะครับเพราะว่า ทำใหญ่ไม่ได้ จะเป็นที่ตื่นตกใจของราษฎรครับการดูแลสัตว์ที่นี่เรามีเจ้าที่30คนนะครับมีสัตวบาลแต่เราไม่มีสัตวแพทย์ นะครับสัตวแพทย์เราต้องอาศัยถึงที่อุบลที่สำนัก9นะครับ แล้วก็ช่วยมาดูแลสัตวแพทย์เขาก็มาดูทุก ประมาณสัปดาห์ละครั้งสองครั้งเลยนะครับประมาณนี้มาช่วยที่นี่ ทีนี้การเรื่องอาหารสัตว์เนี่ยปกติงบประมาณที่ได้รับเนี่ย มันก็จำกัดอยู่พอสมควรนะครับเนื่องจากปริมาณสัตว์โดยเฉพาะลิงเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนนะครับส่วนเสือเนี่ย ค่อนข้างจะสูงการดูแลและการอาหารสัตว์นะครับพวกโครงไก่อกไก่หมูนะครับ ค่อนข้างจะราคาค่อนข้างแพงนะครับดีว่าเราได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน บางส่วนครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็ช่วยดูแลตัวเองได้ครับในระดับหนึ่งครับ ราษฎรมั่นใจว่าเจ้าที่ที่ดูแลที่นี่เรามีศักยภาพพอมีทักษะพอในการที่ดูแลควบคุมสัตว์ตัวนี้จะไม่ให้กระทบราษฎรในประเด็นต่างๆในเรื่องการ ออกไปข้างนอกไปก่อความรำคาญหรือไปทำร้ายราษฎรครับเรามีเจ้าที่ทุกคนมีความสามารถเรื่องนี้ มีทั้งเครื่องมือทางการแพทย์ด้วยครับ ถ้าออกไปก็มีเรื่องของปืนยิงยาสลบเนี่ยครับมีทีมงานมาเฉพาะอยู่แล้วครับตอนนี้เราก็คุยกันทางทีมสัตวแพทย์นะครับ สัตวแพทย์ที่จะมาช่วยนี่หลักๆที่สวนสัตว์อุบลแล้วก็ที่สำนักเก้านี่ ยิ่งอยากเราไปก่อนนะครับ อยากจะไปก่อนถ้ามีสัญญาณสักนิดเดียว เราไม่ปล่อยให้สัญญาณมากนะครับเพราะแค่มีสัญญาณเตือนนิดเดียวเราก็จะเคลื่อนเพราะไม่อยากเคลื่อนแบบ ฉุกละหุกนะครับแบบเร็วๆเพราะว่าเกี่ยวกับ การที่ฉีดยาสลบเสือนี่ ทำให้เสือฟื้นในการขนย้ายอีก200 กิโลเนี่ยต้องมีสัตวแพทย์ควบคุมตลอดระยะเส้นทางไปจนถึงปลายทางเนี่ยสัตวแพทย์ต้องดูจนเสือฟื้นนะครับ เนี่ยมันประเด็นมันจะช้าเรื่องนี้เราทำรีบไม่ได้ ประมาณนั้นนะครับอยากทำก่อน